มาถามว่า พนักงานบริการที่ร้านเนี่ยหรือพนักงานเสิร์ฟเนี่ยควรจะมีการวางตำแหน่งการยืนไหมนะครับตำแหน่งการยืนนี่ผมเข้าใจว่าควรจะเหมือนว่าตำแหน่งว่าจะต้องยืนตรงไหนจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีครับเพราะว่าในร้านอาหารเนี่ยถ้าเราเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เหมือนสนามฟุตบอล ต้องมีตำแหน่งหรือเขาเรียก deployment ก็คือมีการจัดตำแหน่งว่าใครจะทำอะไรอย่างเช่นพนักงานคนนี้มีตำแหน่ง เช็ดโต๊ะก็ต้องยืนอยู่ตรงไหนคนที่มีหน้าที่ออกอาหารเช็คอาหารหรือ checker เนี่ยควรจะต้องอยู่บริเวณไหนของที่ร้านนะพนักงานที่มีหน้าที่รับออเดอร์เนี่ยจะต้องยืนอยู่ตรงไหนซึ่งการแบ่งจุดที่ในการ ยืนเนี่ยนะฮะมีความสำคัญเหมือนกันเพราะว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้ตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองอย่างเช่นพนักงานต้อนรับก็ต้องอยู่หน้าประตูคนที่เป็นพนักงานคิดเงิน หรือแคชเชียร์ก็ต้องอยู่ที่ประจำตรงจุดที่มีเครื่องคิดเงินอยู่นะครับผู้จัดการร้านมีหน้าที่ต้องเดินรอบๆร้านเพื่อตรวจตราด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็พนักงานที่มีหน้าที่ยกอาหารมาให้ที่ station หรือให้ที่บริเวณที่เสิร์ฟอาหารเนี่ย ก็จะต้องมีตำแหน่งที่ยืนของตัวเองและพนักงานที่มีหน้าที่เช็ดโต๊ะเก็บโต๊ะมีหน้าที่เก็บจานแล้วก็ถูโต๊ะพวกนี้ก็ต้องมีตำแหน่งเหมือนกันนะฮะ เหมือนกับการเล่นฟุตบอลเราก็จะรู้สึกว่ามันต้องมีการวางตำแหน่งไม่งั้นทุกคนก็จะเป็นไงครับวิ่งกรูเข้าไปทำงานหน้าที่ด้วยกันหมดไม่ได้นะครับการมีพนักงานที่เยอะแล้วก็วางตำแหน่งงานที่ดีทำให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็ทำให้งานนั้นเสร็จรวดเร็วแต่การที่มีพนักงานที่เยอะและไม่แบ่งหน้าที่กันไม่มีการจัดระบบว่าใครจะต้องทำอะไรนะครับมี10คนก็ไม่เท่ากับมี3คนงานก็จะไม่เสร็จทุกคนก็จะบอกว่าช่วยกันช่วยกันไม่ได้ทุกคนต้องทำหน้าที่แยกกันนะครับการทำหน้าที่แยกกันนี่ก็เป็นการแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนมีคนเยอะแต่ทำงานไม่เป็นก็ไม่มีประสิทธิภาพมีคนน้อยแต่แบ่งหน้าที่กันชัดเจนเหมือนอย่างที่เขาบอกว่ามีพนักงาน3คนดีกว่ามีพนักงานที่ไม่เป็นงานเลยถึง10คน การจัดตำแหน่งการยืนของพนักงานมีความสำคัญและงานสะดวกรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาไปลองทำดูนะครับหรือเราเรียกว่า job allocation หรือ job deployment ในแต่ละวัน แล้วพบกันใหม่กับคำถามถัดไปนะครับ สวัสดีครับวันนี้โอ้โหนี่แบบคำถามเยอะมากนี่ติดค้างมาตั้งแต่ตอนที่ ต้องไปบรรยายที่โคราชนะครับก็บอกให้น้องๆเขียนคำถามมาเดี๋ยวหาเวลาตอบวันนี้นั่งอยู่ที่ดุสเซลดอร์ฟนะครับที่เยอรมันจากที่ร้านอาหารไทยชื่อร้าน ศิลาไทยนะครับศิลาที่แปลว่าหินนะครับ ก็หินก็ยัง กร่อนนะครับว่าน้ำไหลลงหินทุกวันมีคำถามเยอะมากมายนะมีคำถามเดี๋ยวผมเลือกขึ้นมาเยอะมาก <coughs> คำถามนี้มาจากผู้โชคดีทางบ้านนะครับ <laughs> ไม่รู้ใคร ถามมาว่า วิธีคัดเลือกพนักงานและจำนวนพนักงานที่เหมาะสมต่อหนึ่งสาขาที่ควรมี คำถามคงจะบอกถามว่า ควรเลือกพนักงานอย่างไรแล้วก็ควรจะให้มีกี่คนนะฮะในร้าน จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ขนาดของร้านนะครับว่าร้านมีขนาดใหญ่แค่ไหนแล้วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของร้านที่เราให้บริการสมมติว่าเราเป็นร้านที่แบบ fine dining ต้องมีบริการทุกขั้นทุกตอนนี้ต้องใช้คนเยอะหน่อยถ้าเราเป็นร้านแบบให้ลูกพนักงานให้ลูกค้าเนี่ยช่วยเหลือตัวเองนะครับอย่างเช่นที่เป็นแบบ quick service restaurant เนี่ยอาจจะมีพนักงานน้อยนิดนึงแต่ถ้าเป็นแบบ casual dining คือแบบสบายๆก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่ตำแหน่งที่หลักๆสำคัญเนี่ยเราต้องวางตำแหน่งก่อนเหมือนการเล่นฟุตบอลว่า ต้องมีคนที่อยู่หน้าบ้านคอยดูลูกค้าต้องมีคนรับออเดอร์ต้องมีคนยกอาหารนะครับต้องมีคนคอยเซตโต๊ะนี่คือตำแหน่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นจะใช้คนมากหรือน้อยเนี่ยอยู่ที่ขนาดของร้านแล้วก็อยู่ประเภทของการบริการนะครับอันที่2คือจะคัดเลือกพนักงานอย่างไรอันนี้คงจะพูดยากนิดนึงเพราะว่าการเลือกพนักงานก็คงจะเหมือนกับการเลือกแฟนนะครับเพราะว่า เลือกดีหรือไม่ดีเราไม่รู้นะครับแต่จริงๆมันก็มีขั้นตอนเราเรียกว่า recruitment process หรือการขั้นตอนในการเลือกคนก็เริ่มต้นแต่เราต้องดูก่อนว่าคนที่เราอยากได้นี่คุณสมบัติอย่างไรผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่จบอะไรมามีประสบการณ์กี่ปีควรจะรู้เรื่องอะไรบ้างนั่นคือคุณสมบัติเบื้องต้นหลังจากนั้นเราก็ต้องมี interview technique คือวิธีการสัมภาษณ์จะสัมภาษณ์ยังไงแบบไหนมีคะแนนให้ไหมดูอะไรดูทัศนคติดูประสบการณ์ทำงานเป็นทีมได้หรือเปล่าหลังจากนั้นพอเราได้เข้ามาเรียบร้อยปั๊บเราต้องมีผลการตอบแทนนะครับหรือเรียกว่า benefit package ก็คือมีรายได้ให้เท่าไหร่มีความเจริญเติบโตก้าวหน้าไหมทีนี้พอเขาตกลงเซ็นสัญญากับเราเรียบร้อยเนี่ยเราก็ต้องมีการสอนงานเขาด้วยนะครับไม่ใช่ปล่อยเขาไปทำเองนะครับพอสอนเสร็จก็ต้องมีการประเมินผลนะครับมีการประเมินผลเรียบร้อยก็ต้องมีการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เล่ามานี่เราเรียกว่า recruitment process ก็คือขบวนการสรรหาและจัดจ้างพนักงานซึ่งไม่มีวิธีไหนที่เป็นแบบฉบับตายตัวเราต้องสามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็หวังว่าจะตอบคำถาม2ข้อนี้ได้นะครับมีคำถามเยอะมากยังไม่หมดนะครับเดี๋ยววันหน้าเรามาต่อกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ว่าคำถามถามมาว่าการทำตามเทรนด์ในปัจจุบันนะครับที่เทรนด์เป็นแล้วเทรนด์ก็คือสิ่งที่กำลังนิยมในปัจจุบันนะครับแล้วก็ brand loyalty คือความจงรักภักดีต่อตราสินค้าที่น้อยลงเนี่ย เราควรจะทำตาม สิ่งที่เขากำลังนิยมหรือเราควรจะสร้าง brand loyalty หรือความจงรักภักดีจริงๆผมว่า มีข้อดีและข้อเสียคือแบ่งออกเป็น2แบบนะครับคือถ้าเกิดทำตามเทรนด์หรือสิ่งที่คนกำลังนิยมเนี่ยแน่นอนมันจะมีช่วงระยะเวลาของมันก็คือ เราเรียก product life cycle ก็คือ ถ้าเกิดสมมุติว่าคนกำลังนิยมเนี่ยมันจะมีช่วงของมันคือนิยมมากๆแล้วพอนิยมมากๆเสร็จปั๊บมันก็ต้องเป็นยังไงครับลดลงเพราะฉะนั้นวิธีที่การสิ่งที่ท้าทายสำหรับตัวนี้คือเราจะต้องหาวิธีหรือกลยุทธ์ในการดึงมันกลับมาให้เป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่งหรือสร้างปรากฏการณ์ใหม่อยู่เรื่อยๆให้สิ่งที่เราทำอย่างเช่นหมูกระทะกำลังเป็นที่นิยมทำอย่างไรเราถึงจะสามารถที่จะสร้างความนิยมนี้ให้มันยั่งยืนขึ้นไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่1ปีหรือ2ปีหรือ3ปีเพราะว่าเราลงทุนทำร้านหมูกระทะเนี่ยเราใช้เงินใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับหมูกระทะให้มันสามารถต่อยุคของความนิยมของไปได้อีกเรื่อยๆทีนี้ส่วนเรื่องของความจงรักภักดีต่อตราสินค้าหรือ brand loyalty เนี่ย เป็นการสร้างค่านิยมและคะแนนนิยมที่หวังผลในระยะยาว ซึ่งมีกลยุทธ์ที่ต่างกันกับความนิยมหรือเทรนด์นะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างแบรนด์ loyalty หรือให้ลูกค้าจงรักภักดี นึกถึงอาหารแบบนี้นึกถึงเรา นึกถึงสินค้าแบบนี้นึกถึงเรา เราจะมีวิธีการสร้างเราจะค่อยๆทำค่อยๆ build ที่เขาเรียกว่า build brand loyalty ก็คือการสร้างความจงรักภักดี อันนี้ใช้อีกกลยุทธ์หนึ่ง แต่จะเป็นกลยุทธ์แบบไหนนะครับ เราต้องมาคุยกันอีกรอบเพราะเรื่องนี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 10 นาที เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในเทปหน้าครั้งต่อไปนะครับ หวังว่าคงจะตอบคำถามได้นะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรแบบไหน แต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียต่างกัน อยู่ที่ว่าเราอยากจะทำอะไรนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ